เออแบบลองไม่ลงเนี่ยอะเป็นไงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นว่ะเออ
เออ
ถามจริงพี่
ไม่น่าเป็นทนาย
พี่เคยเปลี่ยนเลนไหม
อะไรนะ เคยเปลี่ยนเข้าเลนซ้ายแต่ไม่ได้ตบไฟเลนเออ
พี่ครับแล้วตบอะไรแทนอะพี่
อะไรนะ
แล้วตบอะไรแทนนะครับ
ตบมึงเนี่ย
อ่า
เอาละ
เก่งเหลือเกินเพชรระยองมั้งวะ
กลับมา บอกบอกว่าบอกมันไอสัตว์ไปทำไทยรัฐเท่านั้นนะมึงไม่มีกูมึงดังหรอกนี่
ไอ้ บ้อง
เฮ้ยถือรถถือไปช่วยคนเหมือนกัน
บ้อง วันหลังวันหลังหา
รู้ว่าช่วยคนแต่มันไม่มีพี่ไง
วันหลังเราไปเคสระยองมั้งดีกว่า
ดูดิเรตติ้งตกอะ เพราะอะไรไม่มีพี่ มันถ้าลองไม่มีพี่มันอยู่ยากเลยเนี่ย ป่านนี้ไปดูดซ่วมแล้ว
อืม ใช่พี่
คนนะไม่ใช่
พี่ปลาเราไปดูส้วม
ไม่สำนึกบุญคุณไง
อย่าลืมนะคู่ซ่าเฮลเรนเจอร์
ขนกระแส
ได้แล้วแต่พี่อ่ะ
แต่ไม่มีสองอันนี้
ไปไปไหนก็ได้อ่ะ พูดถึงคู่ซ่ากับเฮลเรนเจอร์ด้วยติดปากเลย ก็เลยอยากให้พี่ปาเนี่ยมาเอาออก อีกคนนึงเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยป่วยแล้วก็เห็นผี ก็อยากให้มาเอาออกอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนหลานเขาเนี่ย ก็เสียตังค์ทุกปีเลยฮะ
ทุกคนนะทำยังไงนะ
ประมาณนี้พี่
ฟังปองของคน
อ๋อ
ปองเอาใหม่เอาใหม่ดิ เอาใหม่อีกรอบดิ
เออผมรู้แล้ว
นี่เขาแปลงเพศมาแล้วไง
อันนั้น ฮะ
แปลงเพศมาแล้ว
โอ้โห
ไอหมอปลาเชื่อว่าเป็นผู้หญิงโหถ้าลองมีหมอปลาตายพี่ฟ้าเอาตาย
ตายแต่บ้านดีอย่างมันไม่มันไม่กล้า
ตาย โอ้ยอย่าไปเพิ่งดูมันดีมันอาจจะไม่มันแค่พี่ฟ้ายังไม่รู้
แค่คำพูด แค่คำพูด แค่คำพูดมันยังไม่กล้าพูดเลย
แต่ถ้ามีพี่ฟ้าฆ่ามันอยู่แล้ว
มันยังไม่กล้าพูด
พี่ฟ้าฆ่ามันแน่
มัน
ไอ้เหี้ยนี่เท่ากับตายเลยอะ
ตายทั้งเป็น
นะเพราะพี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่
ตายตั้งแต่อยู่ในความคิดอยู่ในความคิดมันก็ตายแล้วอะ
พี่ฟ้าไม่ปล่อยตายง่ายๆหรอกเขาต้องทรมานก่อน
เป็นยังไง
เขาจะจับมันปลูกผมทีละเส้น
บวม
เฮ้ยเบียดดิเฮ้ย
ดังแล้วจะเอาอะไรวะ
เออดูดังไม่พอ มีที่เล่าไหม คือเอาที่ร่มๆอะไรเงี้ย โรงเรียนตั้งอยู่หนึ่งคนปะวะ
โรงเรียนของหนูอยู่ไกลแสนไกล
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให้
พี่เสียงดีจ้าง
คุณคุณจ้างหยุดเหรอ
พวกเขาเขาก็ศรัทธาทนายเหมือนกัน
มึงรู้ มึงรู้ว่าตอนที่มึงพูดว่าให้เขาพูดกันสองคนเนี่ยให้เมียอยากพูดอะไรไอ้นัทบอกว่าไงรู้ว่าบอกว่าพูดไปเลยคืนนี้ขอจัดเต็มไอ้สัสไอ้เหี้ยมันเหี้ย
ไม่ทิ้งไก่พวกนี้เนี่ย
กูบอกว่ามันเหี้ยตอนที่มึงเล่นอยู่มันเหี้ยมันบอกว่าบอกไปเลยคืนนี้ขอจัดเต็ม มึงอะไรมาพูดไอ้
ทนายมีมีมีทางออกนะ ถ้าเกิดว่าผีเข้าสิง
มีมีวิธี
ก็อ้อมไปอ่างทองไง
ไม่อืม
ไม่ใช่เหรอออมนิดเดียว
โถ่ไอ้สัตว์ขอทีตรงแกสิไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่ได้เรียนมาได้ไงนะเนี่ยมันเรียนมาความจะเรียนมาได้นะ
มึงนี่เหนื่อยจริง
กูคิดตั้งนานว่าขับรถมาไอ้ผีเข้าสิงไม่ทำยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าผิดเขาสิ่งต้องทำไงนะ
ก็เลยไปอ่างทองไงมันจะได้ไปตรงเขาสิง
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอยู่ใกล้กันมากไม่ได้หรอกเละ
ใจขนาดนั้นเลยเหรอ
อันยังยังนะยานมันจะมีอีกคนหนึ่ง ซึ่งถ้าไพศาลไม่ช่วย
ก็ไม่ได้
ก็ก็ยังทำไม่ได้
ใครวะ
จริงๆ ต้องขอร้องเขา
มันก็มีมึงด้วยเฮีย
มึงเอากูไปทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรมึงแค่
ไอ้ไอ้นี่มีแผนแล้ว
ไม่มี
เฮียอะไร
อืมเนี่ย
แบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านช่วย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 ด้วย
เนี่ย เนี่ย แววตาเนี่ยกูรู้แล้ว กูต้องโดนอะไรสักอย่าง
ขอขอผู้ชาย
พี่ฟ้าอันนี้แปลว่าอะไร
แต่สิ่งที่มันสามารถที่จะต้องช่วยเขาเนี่ยมันก็ต้องมีข้อหนึ่งเราจะต้องทำพิธีการหลอกผี
มันต้องทำไงอ่ะ
มึงเพื่อน เดี๋ยวนะ มันจะมีโลงศพ แต่โลงศพเนี่ยเพิ่งตายมาแค่สามศพ
ใครคิดให้มึงกูถามก่อน กูถามคำเดียวเลย
มันต้องแก้เคล็ดช่วยน้องเขา
ไอ้ป้อง ไอ้ป้อง
ไอ้เชี่ยป้อง
แต่มันเป็นการช่วยน้องเอาละ
โปรดิวเซอร์ป้อง
ช่วยคนเราต้องทำ
เดี๋ยว
มันช่วยคนเราต้องทำ
กูจะต้องใช้ชาวบ้านสี่คนแบกโลง
ให้กูไป
แล้วมึง มึงนอนอยู่ในโลง
ในนอนโรง
แห่มันจะตรงนู้นประมาณห้าสิบเมตรแต่แต่ชาวบ้านก็โหหิ้วอย่างเดียว
เขาไม่รู้จักกูอ่ะเขาจะรู้จักกูเท่านี้
พอโหหิ้วกูมาถึงตรงนี้ปั๊บมึงอย่าเพิ่งลุก
อืม
แล้วกูจะแก้เคล็ดว่าโลงที่แบกเนี่ย เราต้องใช้ทนายหิวแสงในการแก้เคล็ดบอกกันว่า ถ้าไม่ใช่คนหิวแสงหรือคนเหี้ยไม่สามารถแก้เคล็ดให้
มันเป็นการหลอกผีใช่ไหม
ครอบครัวได้ต้องใช้คนเหี้ยด้วย
ต้องใช้คนดังได้ด้วย
ใช้คนดัง
ดังเหี้ยด้วย
แล้วดังก็ต้องต้องเหียด้วย
เพราะเพราะก็เพิ่งบอกไปว่าเขาเนี่ยดังมากนะเนี่ย
กูกูไม่ได้เสียใจอะไรเขากูเสียใจตอนมันพูดแบบธรรมชาติอะใช้คนเหี้ยด้วยไอ้ชัดออกมาจากความรู้สึกแบบ
ตอนเนี้ย
เต็มเต็มๆอ่ะ
ไม่ได้เฟกไม่ได้แสดง
ไม่ได้เมคอ่ะ
มึงช่วยผมไหม
เออเออกูช่วยกูอยู่แล้ว
โอ้ประเสริฐมากประเสริฐสาธุสาธุสาธุ
ทำไมไม่เป็นในนัดวะ
มันต้องคนมีแสงเพื่อน
ประเสริฐมาก
มันต้องคนคนดัง
อ่า
พี่แต่ผมขอผู้ชายสี่คน
ต้องไม่ดังทำไม่ได้
เทปนี้ถ้าออกไปนะเรตติ้งทะลุ
แป้งแต่ได้
ต้องใช้ผู้ชายสี่คน
ค่ะ
อ่าป้องมันเป็นแบบนี้นะ คือให้ชาวบ้านเดินเดิน ตอนนี้ป้องกำลังไปเติมเพื่อน
หิวน้ำต้องหิวน้ำ
มาแล้วครับ
ป้อง
กำลังไปเติมน้ำกินอยู่
ป้องเป็นแบบนี้
เติมน้ำกินอยู่
เดี๋ยวเอาโลงเนี่ยให้ชาวบ้านผู้ชายสี่ห้าคนแบกโลงแล้วก็ให้โผล่มาโผล่จนมาถึงโหหิ้วโหหิ้ว
อืม
แล้วพอมาถึงตรงนี้ปั๊บแต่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 ฝาโลงเนี่ยจะปิดหรือไม่ปิดเนี่ย
ผมว่าเปิดดีกว่าพี่
ไม่เดี๋ยวหายใจไม่ออกใช่ใช่เพราะไม่แกนี่ด้วย ต้องเปิดไว้แหละ
อืม
เดี๋ยวค่อยนี่หายใจไม่ได้
ไปฉีดยาก่อนไหม
เขาไม่ชินเปิดเปิดมันเดี๋ยวมันไอ้นี่ฮิ
เอ็มมีฉีดยาก่อนป่ะ
โอ้โหให้มา
สโตก
ผมผมมันปิดแบบซีนอะไรเป็นป๊อบเลยอะพี่
ไม่ได้ไม่ได้ฮิสโตกเปิดไปเถอะแพทริก
เปิดดีกว่า
เปิดเปิดไม่เอา
ได้ได้เปิดโลงเปิดเปิดฝาไปเพื่อนโลง
เดี๋ยวเรื่องแรง
นี่ไม่ใช่ช่วยแล้ว มึงกะฆ่ากูแล้วอะ
เมื่อกี้กูให้ยันเขาบอกเมีย มึงไปบอกอะไรเมียมึงก่อนไป
พี่จี๊ด
ไอหมอปลามันบอกให้พี่นอนในโรงแล้วต้องแห่เป็นการช่วยน้องนี่แต่มันบอกให้พี่พูดอะไรกับจิ๊บ
อ่าดี ค่ะพูด
พี่ขอพูดคำเดียว
ค่ะ
คืนนี้พี่ขอจัดเต็มนะ
พี่จิ๊บว่าไงพี่จิ๊บว่า แล้วคุยจังโอ้โห
ก็นอนกัน พี่จิ๊บพี่จิ๊บก็นอนชั้นล่างดินอนชั้นล่างเลย ไม่ต้องขึ้น
นอน
เอาแล้วอย่างนี้ไข่ใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะเด็ก
พอแล้วไอ้เฮียไอ้
ไม่จริงไม่จริงอะไร
อะไร ครับ เอาใส่ลงเลย
ไอ้เฮีย
ไม่ได้กด
ผี ผี ผีดูตายใช่ไหม
วิชากูทั้งนั้นเลยเฮีย
คนสี่คนแบบ
โอ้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 
โอ้ แข็งแล้วอ่ะ เอ้ยดึงขึ้นหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเอาน้ำล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้ากูอยู่ไหนเนี่ย
ก็บอกให้เราใส่มาไม่เอามา
เฮ้ยรองเท้าอ่ะ
นี่เอาน้ำ
เออไม่เป็นไรพี่
เอาไว้สักนิด น้ำมะพร้าวล้างหน้า
เดี๋ยวก่อน จริงๆมันต้องเอา
พอใจมึงแล้วใช่ไหม ครั้งแรกที่นอนในโรงก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ด เหมือนได้เกิดใหม่
ปักตรงกลางไอ้เหี้ยต้องแล้วก็สี่ดอกปักหน้ารูป
อืม
เยี่ยมอมเบาๆเบาๆเอาเจบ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 
พอใจมึงยัง เฮ้ย